เมื่อพื้นที่ป่าต้นน้ำถูกทำลาย น้ำฝนจะตกลงสู่พื้นดินเร็วขึ้นและแรงมากขึ้น ฝนที่ตกส่วนใหญ่จะเป็นน้ำไหลบ่าหน้าผิวดิน ทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ซึ่งจะไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่าง หรือต่ำกว่าอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดเป็นน้ำไหลบ่าหน้าผิวดิน ที่ไหลลงมาจากยอดดอย มารวมตัวกันบริเวณที่ลาดเชิงเขา กลายเป็นอุทกภัยและน้ำล้นตลิ่งได้ และด้วยความห่วงใยประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังในเขตป่าต้นน้ำ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ทรงมีพระดำริให้มูลนิธิดำเนินกิจกรรมการเฝ้าระวังภัย เพื่อบรรเทาผลกระทบจากน้ำท่วม โดยมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ได้ดำเนินโครงการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ เพื่อตรวจวัดข้อมูลภูมิอากาศ ปริมาณน้ำฝน และระดับน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำ พื้นที่สุ่มเสี่ยงที่จะได้รับปัญหา สมาคมแม่บ้านตำรวจได้สนับสนุนเงินงบประมาณในการดำเนินการตามโครงการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ เพื่อตรวจวัดข้อมูลภูมิอากาศ ปริมาณน้ำฝน และระดับน้ำในพื้นที่ป่าต้นน้ำ พื้นที่จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยได้กำหนดมอบสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ ให้กับอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก
มันก็เลยมีกฎหมายของแต่ละคนที่มันไอ้นี่กัน เขาเรียกอะไรซับซ้อนอะไรกันไปหมด ก็จนมา เมื่อปี63ก็คือป่าต้นน้ำแล้วก็ เดิมการจะทำงานพวกนี้ก็
ในวันนี้จึงเป็นการมอบสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ ซึ่งติดตั้งณที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวแห่งนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการตามพระราชดำริ และส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครู และนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทางสมาคมแม่บ้านเองก็ สนองตามพระนโยบายของ พระองค์พาท่านนะคะที่ท่านเป็นห่วงประชาชน เรื่องน้ำท่วม การที่เราจะดูแลเมื่อปลายเหตุมันจะเกิดการสูญเสียที่เยอะมากกว่าตรงนี้นะคะเมื่อเรามาทำโครงการนี้คือโครงการเครื่องโทรมาตรอัตโนมัติเนี่ยจะสามารถทำให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วม ตลอดเนี่ย สามารถ ป้องกันภัยได้อย่างน้อยๆ1วัน เราจะสามารถเตือนภัยให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่อันตรายตรงนี้นะคะ สามารถ ขนย้ายสิ่งของหรือเป็นการเตือนภัย ป้องกันระวังภัย มันจะลดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้มากกว่าที่เราจะมาป้องกันที่ปลายเหตุ ค่ะ คือทางสมาคมแม่บ้านตำรวจเองก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะคะ อยากจะให้ประชาชนหรือ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ สนใจอยากจะมาร่วมกันทำบุญในตรงนี้นะคะ ช่วยกัน เพราะว่าเรายังมีอีก 200 กว่าสถานีที่ยังต้องการนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทาง เพื่อนพึ่งมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากได้นะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านค่ะ
นอกจากการลงพื้นที่มอบสถานีโทรมาตรอัตโนมัติแล้ว ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ละเลยที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน พร้อมตรวจเยี่ยม โรงเรียนตชด.บ้านนุชเทียน โรงเรียนตชด.บ้านรักไทย และโรงเรียนตชด.บ้านลาดเรือในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย
ก็มาก็เป็น กำลังใจให้กับครูของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเพราะว่าจะอยู่ห่างไกล ผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็ควรมาให้ขวัญกำลังใจ อยู่ในโครงการที่พี่มองเรื่องของครูที่เป็นชั้นประทวนไหนถ้าคุณสมบัติครบ ก็อยากผลักดันให้ครูพวกนี้ได้เป็นสัญญาบัตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของงบประมาณต่างๆที่ก็คุยกับท่านผู้การ ที่ว่างบประมาณลงถึงโรงเรียนอยากให้ลง ทั้งค่าอาหารงบประมาณต่างๆให้เร็วที่สุดไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยเรื่องนี้เพราะ อยู่ในสายพระเนตรของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระเทพอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสนองนะครับพยายามก็เลยลง มาตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
วันนี้เด็กๆดีใจมากเลยที่เรามา
ครับ ครับผม
จะมีการลงพื้นที่ตชดในพื้นที่ไหนอีกบ้างคะหลังจากนี้
ก็มีก็จะประสานกับทางของแม่บ้านด้วยเราจะไม่ออกก็แม่บ้านก็ร่วมมือกันหาทุนต่างๆที่จะช่วยเหลือนะสมาคม แม่บ้านตำรวจก็โดยท่านนายกก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนี่ก็อยากให้พวกเรามีขวัญกำลังใจก็เท่านั้นพี่ก็ทำได้แค่เรื่องขวัญกำลังใจแล้วก็เรื่องงบประมาณที่จะสนับสนุนเรื่องความก้าวหน้าของครูที่มีโอกาสนะครับเพราะก็ถือว่า เสียสละมากครับ